ครับ ขอแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรบ้าง
สวัสดีครับผมวินนะครับเมทวินโอภาสเอี่ยมขจรครับรับบทเป็นพายนะครับ
สวัสดีครับไบร์ทครับวชิรวิชญ์ชีวอารีครับรับบทเป็นสารวัตรครับ
ครับเดี๋ยวมองมาที่พี่เลยนะครับ
ครับผม
ขอถามความเรื่องทั่วไปก่อนคำถามแรกเลย คิดว่าความรักในแต่ละคนนิยามความรักมันคืออะไร
เยี่ยม
เอาเริ่มที่น้องวินก่อน
ความรักสำหรับผมก็คือการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วดูแลเอาใจใส่กัน ตลอดนะครับก็ ปุ๊บเอาใหม่ดีกว่า
ทุกคนเจอคำถามนี้ก็เอาใหม่หมดเลยกูเอาใหม่ตอบยาก
เรียก อืม
ไปก็ได้ไปแย้งมาเลย
ครับผมก่อน
ใช่เป็นพูดคุยไปเลยมึงไม่ต้องคิดว่ามีกล้อง record อยู่
ถ้าความรักสำหรับผมก็คง เหมือนว่าถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็อยากให้เขา มีความสุขอะไรที่เรา เวลาเราเห็นเขาเศร้าเราก็เศร้ากับเขาเห็นเขามีความสุขเรามีความสุขกับเขาหวังดีกับเขาอะไรเงี้ยอันนี้ผมมองว่าอันนี้คือความรักอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นแฟนแต่หมายถึงรักเพื่อนรักอะไรเงี้ยพื้นฐานของผมว่า มันก็คือแบบเราหวังดีกับเขาอะไรเงี้ยสำหรับผมมันคือความรัก
แล้ววินล่ะครับคำนี้คำตอบไหนอ่ะ
ก็สำหรับผมก็คือแบบความรักของผมก็คือ การที่ดูแลเอาใจใส่กันนั่นแหละการที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้พิเศษกว่าคนอื่นๆแล้วเขาก็มองเราใน ที่เราเป็นคนพิเศษกว่าคนอื่นๆเหมือนกันครับผม
แล้วมาเล่นซีรีส์ BL เนี้ยหรือว่าซีรีส์ Y อย่างเงี้ยครับ ช่วยนิยามหน่อยครับซีรีส์ Y มันคืออะไร
ในมุมของเราคิดว่าซีรีส์วายคืออะไร
ถ้าเป็นตัวผมก็ ตามชื่อ BL ก็ Boy Love ก็คงเป็นมันก็คือซีรีส์ทั่วไปแหละที่อาจจะเล่าอาจจะมีหลายรสมีอาจจะมีดราม่ามี
อืมใช่
comedy มีอะไรแต่ว่า
อาจจะมีเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็ม
แก อะไรอย่างนั้นแต่ว่าแกนของมันก็คือแบบ ก็คือเป็นความรักของผู้ชายสองคน
ครับ ใช่ผมก็คิดเหมือนกันว่ามันเป็นซีรีส์ทั่วไปปกติเลยครับแค่เป็นเพศที่เป็นชายรักชายแค่นั้นเองมันก็มีเรื่องมันก็ดำเนินด้วยความรักด้วยความทุกรสอยู่แล้วครับเหมือนซีรีส์ทั่วไปครับผม
มันเหมือนกับซีรีส์ปกติทั่วไปไหม มันต่างกันไหม
เหมือน ต่างแค่สถานะเพศอย่างเดียวเลยครับนอกนั้นก็คือผมมองว่าเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลยครับผม
สมมติอย่างไบร์ทในฐานะที่ไบร์ทเล่นมาทั้งซีรีส์ชายหญิงและซีรีส์ชายชายอะความรู้สึกมันต่างกันไหมเมื่อพอมาได้ทำงานจริง
ก็ จริงๆผมไม่ต่างครับเหมือน สมมุติว่าผมเล่นกับผู้หญิงใช่ไหมครับ เราไปสมมุติเราต้องเล่นชอบเขาเรารักเขา ผมก็แค่เข้าไปแล้วก็เรารักคนนี้รักคนนี้อะไรเงี้ยแต่พอเราเล่นกับน้องวินอะไรเงี้ยเราก็แค่เข้ามาแล้วอ๋อรักคนนี้ก็คือรักน้องวินไม่ได้แตกต่างก็คือก็รักเหมือนกันก็แค่รัก แต่แค่มันแค่เป็นคนละแบบคนละเพศเฉย
ทำไมน้องวินต้องหน้าแดงอะครับ
ๆอ๋อไฟ
ใจแดงเนาะ
แล้วมีความรู้สึกไงบ้างไหมครับ เคยไม่เคยนี่คือผลงาน
ใช่เรื่องแรกเลยครับผม
เคยเล่นกับผู้หญิงอ่ะ ได้เล่นบ้างไหมผู้หญิง
ไม่เคยเลย
จะต้องปรับตัวอะไร
ถ้าอยากรู้ต้องไปดูในเรื่อง
ไหมครับตอนมาเล่นก่อนมาเล่นซีรีส์ BL
ก็ ไม่ได้ปรับตัวอะไรครับจะเป็นการที่เราทำการบ้านกับบทเยอะมากขึ้นมากกว่าแล้วก็ทำการบ้านให้เป็นตัวละครตัวนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม
เคยเผลอใจไปรัก
คือเหมือน
พี่ใครไหมครับ
มีไหมมีอินไหม
เอาตรงๆคือในเรื่องอ่ะผมรู้สึกรักสารวัตรจริงๆนะผมรู้สึกชอบคนนี้ว่ะแม่งเอาใจใส่ผมดีขนาดเนี้ยเป็นใครๆมันก็ต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราหลงรักคนคนนี้จริงๆอ่ะแต่ว่าในชีวิตจริง ก็รักแบบพี่ชายครับผม
คือเวลาผมเล่นกับวินอะไรเงี้ยเมื่อเวลามันเป็นฉากที่แบบว่าที่มันแสดงความรักหรือเป็นห่วงเป็นใยกันอะไรเงี้ยพวกผมก็รู้เรารู้สึกว่าผมรักไทยจริงเป็นห่วงไทยจริงเรารู้สึกคือเรารู้สึกทั้งคู่อะไรเงี้ย
เรารู้สึกจริงๆในเรื่องในซีนนั้นจริงๆอ่ะ
บางทีคัดกันแล้วผมก็เดินมาหามันแล้วแบบ เมื่อกี้แม่งแปลกว่ะไม่เคยรู้สึกรักผู้ชายอะไรอย่างงี้เลยอะไรเงี้ยก็มีคุยกัน
แล้ว คิดว่าผลตอบรับผลคาดหวังจากคนดูในการดูซีรีส์เรื่องนี้เราจะเป็นยังไงครับ
ผลตอบรับเหรอครับ จริงๆ ก็ขั้นแรกเลยก็คืออยากให้ทุกคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ได้
ชื่นชอบ
ก็ชอบแล้วก็ได้มีความสุขเหมือนที่คือตอนที่ผมถ่ายกับวินหรือว่าเพื่อนๆในกองเนี่ยพวกเราอยู่ในกองเรามีความสุขกันมากหรือว่าเป็นซีนที่มัน happy มวลความสุขที่เรารู้สึกเรามีความสุขกันจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูเรื่องเราสิ่งแรกที่อยากให้ได้รับก็คืออยากให้มีความสุขเหมือนที่เรารู้สึกเหมือนกันตอนที่เราแสดงอะไรเงี้ยอันนี้คือขั้นแรกส่วน ถ้ามากกว่านั้นก็คงก็อยากให้คนชื่นชอบพวกเราด้วยแหละเนาะ
ใช่ครับผมก็อยากให้ ทุกคนติดตามแล้วก็คนที่ติดตามก็ คาดหวังไว้ก็อยากให้แบบเป็นตามหวังที่ทุกคนคาดไว้ครับผม
แล้ว วินครับวินคิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นใน ซีรีส์ที่วินเล่นมันเกิดขึ้นจริงในสังคมไหม
เรื่องอ๋อหมายถึงเรื่องราวใช่ไหมครับ
มันมีอยู่จริงไหมฮะ
หมายถึงในความที่แบบว่า
ผมว่า มีคนมาตาม
วันผู้ชายคนหนึ่งเคยชอบผู้หญิงมาตลอดแล้ววันหนึ่งเราเปลี่ยนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อถ้าแบบนั้น
มีนะ
ผมว่าเป็นไปได้นะเพราะว่าความรักมันไม่ได้กำหนดเพศจริงๆอ่ะซึ่ง ถ้าเกิดว่าความรักมันเกิดขึ้นจากการที่เราชอบคนคนหนึ่งไม่ใช่เพราะแค่เพศแต่ว่าเป็นเพราะว่าบุคคลคนนั้น personality ของเขาจริงๆอะครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนครับผมมองว่ามันไม่เกี่ยวซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นแบบในเรื่องก็ได้ครับ
มัน relate กันไหมฮะกับ
อืมคือด้วยอย่างในเรื่องใช่ไหมครับตัวสารวัตรจะจริงๆตัวสารวัตรก็เคยมีความรักกับผู้หญิงเหมือนกันครับแล้วก็ไม่ได้เคยชอบผู้ชายคนไหนมาก่อนเลยด้วยแต่ว่าพอมาเจอทายอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบ เป็นอะไรสักอย่างของคนคนนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา อาจจะเปิดใจกับคนคนนี้ได้คนนี้อาจจะเป็นรักของเราก็ได้อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า มันก็อาจจะมีแบบที่เหมือนกับเกิดกับสารวัตรที่แบบว่าอาจจะเคยชอบผู้หญิงมาตลอดแต่ว่า ไอความเป็นผู้ชายคนนี้อาจจะแบบตรงใจเราไม่ว่าจะเป็น อะไรหลายๆอย่างที่เราอยากจะแบบอยู่กับคนแบบนี้อยากจะมีคู่ชีวิตแบบนี้แต่ว่าเขาแค่เป็นผู้ชายซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้มายขนาดนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วมัน happy อะไรเงี้ยก็เลยมองว่ามันก็น่าจะมีคนที่คิดอย่างนี้เหมือนกัน
อืมแล้วอันนี้ถามซีเรียสนิดนึงนะคิดยังไงกับกฎหมายแต่งงานเพศเดียวกัน
กลัวอะไรขนลุกเลยทีเดียว
กดอะไรนะครับ
คิดยังไงกับกฎหมายแต่งงานเพศเดียวกันนะ same sex marriage คิดยังไงกับ
กฎหมายเป็นไงนะครับ
เห็นด้วยไหมกฎหมาย
ก็คือเหมื
ทัศนคติส่วนตัวเองสองคนอ่ะ
อนจดทะเบียน
รู้สึกยังไงกับพรบที่ผู้ชายผู้ชายต้องแต่งงานกันได้อะไรเงี้ย
สามารถแต่งงานกันได้
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าจริงๆ ไอ การแต่งงานมันก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเครื่องหมายของความรักของคนสองคนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้ว ไอ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ควรจะจำกัดอยู่กับแค่ชายกับหญิงผมมองว่าชายกับชาย เขาก็อยากจะอยู่ร่วมกันแต่งงานกันอย่างถูกต้องหรือจะเป็นหญิงกับหญิง อยากอยู่ร่วมกันแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะไรเงี้ยก็ควรจะมีกฎหมายที่มา support ให้เขาเพราะว่า ในโลกปัจจุบันไม่ใช่ว่ามีแค่คู่ชายหญิงที่จะแบบอยู่อาศัยร่วมกัน
ใช่
ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ยชายชายก็มีหญิงหญิงก็มีมันก็เลยควรจะเป็นกฎหมายที่ครอบคลุมในทุกๆประเภทอยู่แล้วอะไร
แล้ววินล่ะครับ
ผมก็มองเหมือนกันว่าอย่างที่บอกในตอนแรกเลยว่าความรักมันไม่ได้เกิดแค่ระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเพราะว่า เพศไม่ว่าจะเพศไหนมันก็สามารถมีความรักด้วยกันได้ครับแล้วพอมีกฎหมายตรงเนี้ยมา support อีกผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีส่งผลอะไรเลยเพราะว่ามันยิ่งทำให้คนที่เป็น
มันส่งผลให้ดีขึ้นฮะ
ใช่มันส่งผลให้ดีขึ้นมันไม่ได้ส่งผลให้มีอะไรแย่ลงครับผม
แสดงว่าเราเห็นด้วยกับอันนี้
เห็นด้วยนะเห็นด้วยเห็นด้วยเต็มร้อยเลย
แล้วก็เราคิดยังไงกับคนไม่เห็นด้วยอะครับ
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาประชาธิปไตยเนาะพี่เรามีคนเห็นต่างแล้วก็มีคนที่เห็นด้วย ก็ต้องอยู่ที่โหวตครับหมายถึงว่าในเรื่องกฎหมายก็ถ้าคนเห็นด้วยเยอะกว่าตามประชาธิปไตยก็เห็นด้วยถ้าคนไม่เห็นด้วยเยอะกว่าเราก็ต้องไฟท์ตรงนี้ต่อไปว่าเราจะทำยังไงในวันที่มีอาจจะมีโหวตกฎหมายนี้อีกครั้งเราจะทำยังไงให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจแล้วก็สนับสนุนและยอมรับได้มากขึ้น
แล้ว อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่ ไม่เห็นด้วยในฐานะเราสองคนเห็นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่เห็นด้วยเราอยากบอกอะไรกับเขาบ้างบอก
ก็ ใครว่าไงดีอ่ะก็ อยากให้ลองเปิดใจให้กว้างขึ้นแล้วก็
เปิดใจ ครับ
มองความเป็น เพื่อนมนุษย์มากขึ้นมองเข้าใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราบางทีถ้าเรา เหมือนเวลาคุณมีคนรักอะครับคุณก็ถ้าคุณอยากแต่งงานกันคุณแต่งงานได้ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นในสังคมจริงๆสำหรับคนที่เป็นชายชายหรือหญิงหญิงที่เขาอยากจะแต่งกันอะไรเงี้ยคือ ถ้าคุณ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรเอาใจเขามาใส่ใจเราอ่ะ
อืม
ก็อยากให้ลองคิดตรงนี้ดูแล้วก็อยากให้ ลอง
ลองเปิดใจอะผมว่า
เปิดใจแล้วก็ลองเปลี่ยนใจดูครับผมว่ามันดีนะมันไม่ได้เกิดผลเสียอะไรจริงๆอะไรเงี้ย
วินนะครับวินอยาก
ครับก็อยากให้ทุกคนที่แบบว่าไม่ได้เห็นด้วยลองเปิดใจดูครับเพราะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบไม่ได้มีผลเสียอะไรเลยมันแค่เป็นความรักระหว่าง เพศเดียวกันแค่นั้นเองครับก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูจริงๆครับผม
สองคำถามสุดท้ายครับคำถามแรกคาดหวังอะไรกับผลงานของเราบ้างในเรื่องนี้
ตอบก่อนบ้างไหม
วินคาดหวังอะไร ซีรีส์ on air เนี่ย
ก็
next week ใช่ไหม
ผมก็ คาดหวังอยากให้ทุกคน ชื่นชอบจริงๆเพราะว่ามัน
เราตั้งใจด้วยแหละ
เราตั้งใจทุกคนทีมงานทุกคนจริงๆครับตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด เราพยายามปรับเปลี่ยนปรับทุกอย่างเพื่อให้ตรงตามที่แฟนๆต้องการให้ทุกคนต้องการเพราะเราต้องการให้ทุกคนดูแล้วแบบมีความสุขจริงๆให้เรื่องนี้มันแบบ feel good จริงๆครับผม
ครับแต่ก็ อยากเหมือนอย่างที่บอกแหละคือมันทุกอย่างพอมันมีคนชอบก็ต้องอาจจะมีคนไม่ชอบสำหรับใครที่ไม่ชอบจริงๆก็ อาจจะ คอมเมนต์มาก็ได้แต่เราถ้าเราเห็นเราอะไรเราจะได้นำมาพัฒนาก็ขอบคุณครับแต่ถ้าส่วนใครที่ชอบ พิมพ์ชมมาก็ดีครับพวกผมก็จะได้มีกำลังใจทำงานต่อไป
ครับผม
แล้วคิดว่าสำหรับสุดท้ายแล้วนะคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้จะช่วยผลักดันสังคมอะไรได้บ้างอย่างเช่นเรื่องกฎหมายการแต่งงานจะดีขึ้นไหมหรือว่าคนจะยอมรับLGBT มากขึ้นไหม
ผมอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ ได้แสดง อีกมุมหนึ่งของความรักแบบ ชายชายด้วยความที่ซีรีส์เรามัน ผมว่ามันคือซีรีส์ผมคือซีรีส์ romantic comedy ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรแค่เดินเลือกด้วยชายชายแล้วผมก็บอกว่าในสังคมมันก็มีแบบนี้อยู่จริงๆอยากให้คุณมองว่ามันไม่ใช่แบบชายชายแล้วจะอาจจะดูรุนแรงบางคนเขามองว่า
ที่ดู พอเป็นเรื่องชายชายแล้วต้องรุนแรงใช่ครับ
บางทีต้องแบบอะไรเงี้ยคือจริงๆความรักที่มันเป็นรักอย่างเงี้ยรักแบบใสๆรักจริงๆรักอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่ก็อยากจะให้
ใสๆน่ารัก
เขาลองเปิดใจดูแล้วก็ลองเขาเรียกว่าอะไร ลองรับกับอะไรอย่างนี้ให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ
เปิดใจ
เหมือนเปิด
เออ
อยากให้เปิดใจยอมรับดูเราก็ได้แบบ คือผมส่วนตัวเรามาแสดงเราเห็นด้วยกับอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าคนที่ อาจจะได้แวะเข้ามาดูก็อยากให้เขาลองดูในมุมนี้ดูแล้วก็ลองไปทบทวนดูว่า มันโอเคหรือเปล่าให้คุณลองคิดดูอะไรเงี้ย
แล้ววินนะครับวินคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมีผลกระทบต่อสังคมหรือช่วยพัฒนาสังคมอะไรได้บ้าง
ครับก็อย่างที่ผมบอกนะว่าตอนแรกคือแบบบางคนที่คิดถึงเรื่องซีรีส์วายก็จะคิดถึงแบบว่าที่มันรุนแรงหน่อยแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นความรักระหว่างชายชายเพศเดียวกันที่แบบเป็นวัยใสน่ารักน่ารักก็ ดูมันเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆครับเพราะว่ามันสนุกแล้วก็มันมีสีสันมันไม่ได้ดูแล้วแบบซีเรียสเคร่งเครียดเนาะก็
ดูได้ทั้งครอบครัว
ดูได้ทั้งครอบครัวจริงๆ
พามาดูทั้งบ้านเลย
ดูได้ทุกคนจริงๆก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยดูแบบว่าซีรีส์ประเภทนี้ก็
แนะนำครับเรื่องนี้ควรดูเป็นเรื่องแรก
เรื่องนี้
คุณจะได้
ดูเป็นเรื่องแรกแล้วคุณจะไม่ผิดหวังจริงๆจริงๆ
แล้วคุณก็ ค่อยๆขึ้นลำดับไป